<laughs> มื้อนี้เนี่ยอิ่มไปถึงเย็นเลยล่ะ ใช่แล้วสิมีแพนเค้กด้วย ของโปรดหนูเลยอะ <laughs> ว้าวมีผลไม้และก็ขนม โอ้ยถ้าวันนี้นะชวนพ่อมาด้วย โอ้โหพ่อแย่งกินหมดแน่เลยอะ <laughs> ดีนะเราไม่ได้ชวนพ่อมากิน ใช่ใช่ใช่ สงสัยป่าเนี่ยพ่อไปต้มมาม่ากินแล้วมั้ง อุ้ยมาม่าที่ก็อยากกินมาม่า มาม่าในห้องอะเป็นมาม่าที่ มันอะนานแล้วเซนก็ไม่ดีแล้วด้วย แถมเครื่องปรุงอะนะ ในผงมาม่าน่ะ มีมดกินไปหมดแล้วล่ะ <laughs> พ่อ ไม่ได้มากินของอร่อยเหมือนพวกเรา อุ๊ยชิก้าอยากได้อันเนี้ยโอเคเอาไปเลย เย้ อุ๊ยพี่นิชาหนูอยากได้ของพี่อะพี่ไม่ให้หรอกพี่ชอบกินอันนี้ พี่หนูเอาชานมไข่มุกมาให้ด้วยสีม่วงเชียร์ อุ๊ยขอบใจนะจ๊ะน้อง โรเบิร์ตขอน้ำกล้วยหน่อยฉันจะให้น้องโอเคโอเค น้ำกล้วยจ้ะพี่ให้น้องขอบคุณค่ะ มื้อเนี้ย แม่น่ะไม่เสียเงินนะพี่นิชาก็ไม่เสีย คีก้าก็ไม่เสียเพราะนี่เป็นบัตรเครดิตของพ่อ พ่อให้แม่ยืมเย้ <laughs> เสร็จชีก้า <laughs> สวัสดีครับจะสั่งอะไรไหมครับ ไม่สั่งค่ะ จะมานั่งเฉยๆครับ ฉันจะมานั่งเฉยๆค่ะ โอเคท่านท่านจะมานั่งเฉยๆหรือ ไม่เมื่อยคงไม่เคนเลยเลย ไม่เมื่อยหรอกค่ะ โอเค จานี้ เราต้องอึด โอเค ฉันต้องเปิดสิ่งนี้โอเคเข้าห้อง เปิดปาร์ตี้นี่เข้ามาสิ อืม นี่นี่นี่ว่าไง เราจะมานั่งเล่นเกมมานั่งเล่นเกมด้วยกันไหม ไม่เอาไม่อยากนั่งเล่นเกมด้วย นั่นฉันเล่นก่อนนะไม่สนแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย ทีก้าไปหยิบถาดนู้นมาหน่อยถาดไหน เดี๋ยวมันก็มา อุ้ยเร็ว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 อุ้ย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  โอ้ย นี่ได้แล้วไปเร็วเลยไปเร็วเลย เอาจานนู้นเดี๋ยวของแม่แม่กิน มีจานอื่นอีกไหม โอ้ยทำไมโต๊ะโน้นเนี่ย เขาเอาไม่แบ่งกันเลยเอาไปหมดเลยถ้ามีคนจะมาสั่งกินขึ้นมาเนี่ยอดกินหมดเลยนะอาหารหมดร้านแล้วเนี่ย นานาเซียเอ๊ะหัวใจ ว้าวหัวใจสวยจังเลย ฉันให้เธอนะขอบใจ ว้ายทำไมไฟดับ เอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าพังหมดเลย เอ๊ะ ทำไมไฟถึงดับล่ะ มีใครไปทำอะไรพัง โอ้ยคนกำลังเล่นเกมอยู่มันเลยไฟก็ดับเฉยโอ้ยนี่มันอ้าวไฟค่อยๆติดอ้าว ทำไมไฟห้องนี้ติดแต่ทำไมไฟตรงอื่นมันไม่ติด เอ๊ะหรือว่า นี่คือหัวใจไฟนะ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ <laughs> ก็ยังชั่ว โอ้ย ใครทำอะไรเนี่ยไฟดับเฉยเลย ช่างมันเถอะลูกไม่ต้องไปสนใจแล้วรีบกินกันเถอะ สั่งมาซะเยอะเลย <laughs> เอ๊ะ ประเดี๋ยวนะวันนี้วันศุกร์เราต้องไปรับของขวัญฟรีนี่ลูก จริงด้วยจ้ะแม่แล้วเราจะไปกันแล้วเรา เราจะทิ้งไว้ยังไงล่ะ กินให้เสร็จมันก็ต้องอีกช้าเลยอ่ะนั้นแม่ฝากของหน่อยได้ไหมอ่ะ เออโอเคก็ได้จ้ะลูกนั้นลูกฝากของไว้ที่แม่นะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้ทีก้าอยู่ที่นี่แหละไม่เอาทีก้าจะไป เผื่อแอบช้อปปิ้งได้ <laughs> ทีก้าขอแอบกินแป๊บนึงนะอ้ำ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  กินผลไม้ แค่นี้จ้ะแม่เก็บจานหน่อยตรงนี้ นั้นเดี๋ยวพี่นิชากับทีก้าไปแล้วนะคะโอเคจ้ะลูกไปกันเลย ที่เหลือแม่เหมาหมดเลย <laughs> ไปเร็วทีก้าเดี๋ยวมีคนของ คนของอะไรพี่ขโมยขโมยของพี่พูดผิด โหยพี่ชอบพูดผิด พูดผิดแล้วไงคนก็แค่พูดผิดพูดผิดนิดๆไม่ได้แล้วไง พูดไปก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อยเฮ้อ น้องยังพูดผิดได้เลยเชอะ ทีก้า ค่อยไม่เอ้ยไม่ค่อยเอ้ยถูกแล้วเนี่ยน้องยังพูดผิดเลยฮ่า นี่ค่ะพี่คำ ทำไมวันนี้ดูซ่าๆจังเลยล่ะคะ โอ้ยก็หนูคิดว่ามีคน รับของขวัญฟรีไปหมดแล้วยังไม่มีใช่ไหมคะยังไม่มีจ้ะ แล้วมารับของขวัญฟรีกันเลยเออ ได้อะไรนะ เอ๊ะ อุ๊ยเป็นกล่อง อะไรอะ เอออะไรอะ การนวด มันคืออะไรอะ เออมันคืออะไรอะคุณผู้ชมมันคืออะไรอะ สบู่เหรอ สบู่ล้างหน้าแล้วก็มันนวดหน้าอือ มันคืออะไรทุกคนใครรู้บ้างว่านี่คืออะไรก็ บอกมันด้วยนะเราจะได้เอามาทำ อะไรต่างๆนานานะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะถึงแม้จะเลิกจะขอให้ลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ลงด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้จาเนี่ยจะไปลองดูนะว่ามันคืออะไร ทิก้าเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อน กลับบ้านแล้วไม่รอแม่เหรอไม่พี่จะไปลองใช้ดูว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือสไปเดอร์แมน